สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับชุดคำสั่งนะครับสำหรับการควบคุมการทำงานนะครับของโปรแกรม ครับภายในภาษา C ครับก็มีคำสั่งที่ใช้สำหรับการควบคุมการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งการควบคุมการทำงานของตัวโปรแกรมนั้นนะครับ แบ่งการทำงานออกเป็น สาม ลักษณะนะครับ ก็คือลักษณะของกลุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการวนรอบนะครับ หรือว่าทำงานซ้ำๆเป็นลักษณะของลูปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำสั่งที่เป็นการวนรอบนะครับ ซึ่งสามารถนับจำนวนได้ก็คือ for นะครับ การวนรอบที่ต้องอาศัยเงื่อนไขนะครับ ก็คือ while และ do while นะครับ โดยที่ while กับ do while นั้นจะมีลักษณะการทำงานที่คล้ายกันนะครับตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ จนเป็นจริงแล้วนะครับ ถึงจะทำการออกไปทำงานยังคำสั่งอื่นๆต่อนั่นเอง นอกจากนี้ครับภายในลูปการทำงานครับยังมีคำสั่งที่ใช้สำหรับการออกจากลูปหรือว่า break นะครับ หรือคำสั่งที่สามารถที่จะให้วนรอบการทำงานต่อไปนั่นคือคำสั่ง continue เป็นต้นนะครับ กลุ่มที่สองครับก็จะเป็นคำสั่งที่ทำการทดสอบเงื่อนไขในการตัดสินใจนะครับ หรือว่า decision statement ได้แก่คำสั่งที่เป็นในลักษณะของการเลือกเงื่อนไขต่างๆนะครับ เช่นการเลือกเงื่อนไขที่ทางเดียว if นะครับ หรือการนำเงื่อนไขหลายเงื่อนไขมาซ้อนกันนะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถตัดสินใจได้ก็คือ if else นะครับ โดยสามารถที่จะใช้โครงสร้าง else if นะครับ หรือ nest if นะครับ มาทำการซ้อนเงื่อนไขต่างๆนะครับ ตามความต้องการของเรา แล้วก็คำสั่งที่ใช้สำหรับการเลือก choice นะครับ ก็คือคำสั่ง switch นะครับ เราสามารถที่จะออกแบบ choice การทำงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยู่ในเงื่อนไขของ choice กอไก่นะครับ ให้ไปทำงานอีกแบบหนึ่งอยู่ในเงื่อนไขของ choice ขอไข่นะครับ ให้ไปทำงานอีกแบบหนึ่งเป็นต้น กลุ่มที่ สาม ครับ ในภาษา C ก็จะมีคำสั่งที่สามารถที่จะสั่งให้ไปทำงานตามจุดที่เราต้องการได้ นั่นก็คือกระบวนการของการ go to statement ต่างๆ นะครับ เช่นในส่วนของการ go to เพื่อที่จะเข้าไปทำงานในส่วนของ label นะครับ ครับ คราวนี้เรามาดูคำสั่งที่ใช้สำหรับการวนรอบนะครับ ในกลุ่มแรกกันก่อนครับคำสั่งแรกครับก็คือคำสั่ง for นะครับคำสั่ง for ก็สามารถที่จะสั่งให้โปรแกรมนั้นมีการทำงานซ้ำๆนะครับ หรือว่าวนรอบตามความต้องการ จนกระทั่งเงื่อนไขนั้นเป็นเท็จนะครับ จึงออกจาก loop for เพื่อที่จะไปทำงานในคำสั่งถัดไปนะครับ เราจะใช้คำสั่ง for นะครับสำหรับรอบการทำงานที่เราทราบจำนวนรอบที่แน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการที่จะให้โปรแกรมนั้นวนรอบการทำงาน ยี่สิบ รอบนะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะให้โปรแกรมนั้นทำการวนรอบเพื่อที่จะกำหนดการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตามรอบที่เราสั่งนั่นเอง โดยที่รูปแบบการทำงานของคำสั่ง for ครับ ก็จะประกอบไปด้วย for นะครับ เป็นคำสั่ง for วงเล็บปิดนะครับ จะมีในส่วนของ expression หนึ่ง นะครับ expression สอง expression สาม นะครับ ปีกาเปิด statement แล้วก็ปีกาปิดนะครับ ซึ่งภายใน expression ครับก็คือการกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับให้กับตัวแปรที่ใช้ในการวนรอบก่อนนะครับ expression หนึ่ง กำหนดค่าเริ่มต้น ให้กับตัวแปรที่ใช้ในการวนรอบนะครับ expression ตัวต่อมานะครับก็คือทดสอบเงื่อนไขว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ ตามรอบการทำงานแต่ละรอบ expression ที่ สาม ก็คือเพิ่มรอบหรือว่าลดรอบที่ใช้ในการวนรอบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำสั่ง for ต้องการการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรที่ใช้ในการวนรอบนะครับยกตัวอย่างเช่น สิบ รอบ ยี่สิบ รอบ ทดสอบเงื่อนไขนะครับ ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นจริงก็ทำงานต่อไป ถ้าเป็นเท็จก็ออกจาก loop for นะครับ ตัวที่ สาม คือการใช้ในส่วนของการเพิ่มรอบนะครับทำงาน หนึ่ง ครั้งเพิ่ม หนึ่ง รอบ เพิ่มรอบไปเรื่อยจนกระทั่งครบจำนวนรอบที่ต้องการนั่นเองนะครับ statement ก็คือคำสั่งต่างๆ ตามความต้องการของเรานะครับ สามารถที่จะมีคำสั่งภายในการวนรอบการทำงานได้หลายคำสั่ง ขึ้นอยู่กับการเขียนโปรแกรมของเรานั่นเอง เรามาลองดูโครงสร้างการทำงานของ for นะครับ เมื่อเขียนในลักษณะของ flowchart หรือว่าผังงาน อันดับแรกครับ เราก็จะทำการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรนะครับ ที่ใช้ในการวนรอบ เมื่อ for เริ่มทำงานครับ รอบที่ หนึ่ง ก็จะเริ่มมาทำการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ เราต้องการให้โปรแกรมทำงานยังไงนะครับ ถ้ากรณีที่เป็นจริงนะครับ เงื่อนไขเป็นจริงก็จะทำคำสั่งต่างๆ ที่อยู่ภายใน loop for นะครับ หรืออยู่ภายในเครื่องหมายปีกา ต่อจากนั้นครับทำคำสั่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ทำการเพิ่มหรือว่าลดค่าให้กับตัวแปรที่ใช้ในการวนรอบนะครับ ก่อนที่จะวนไปทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่ตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขยังคงเป็นจริงอยู่นะครับ ก็จะเข้ามาทำงานคำสั่งต่างๆ ภายใน loop for นะครับ ก่อนที่จะทำการเพิ่มหรือว่าลดค่า ให้กับตัวแปรที่ใช้ในการวนรอบนั่นเองนะครับ เรากำหนดตัวแปรเริ่มต้นนะครับ สิบ รอบ รอบที่ หนึ่งทำงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการวนรอบไปทำรอบต่อไปนะครับ จนกระทั่งครบตามความต้องการนะครับ จึงสั่งให้เป็นเท็จแล้วก็ออกจากลูปการทำงานของ for เพื่อที่ไปทำงานอย่างคำสั่งอื่นๆนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาทำการทดลองในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C นะครับ โดยเครื่องมือ Dev C พัดและเครื่องมือ Compiler ของเรานะครับ Turbo C เพื่อที่จะทดสอบการทำงานของ for ครับ ขอบคุณครับ